ลึกๆ เน้นๆ คอบอลเอ็กซ์ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ COREBALL'X Channel นะครับ สวัสดีในทุกช่องทางนะครับ เจอกันวันศุกร์อีกแล้วนะฮะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย เราจะมาเจอกันวันศุกร์นะฮะ อ่ะ วันศุกร์นี้เราจะมาพูดถึงความพร้อมนะฮะในเกมสุดสัปดาห์นะครับ แล้วก็เป็นเกมที่สำคัญด้วย นะครับ มันก็แหละโฟกัส แล้วก็สปอตไลท์จะฉายไป ที่ การต้อนรับการมาเยือนของสตีเว่น เจอราร์ด กัปตันตลอดกาล ตำนานที่ยังมีชีวิตของลิเวอร์พูลนะฮะ ซึ่งตอนนี้อยู่ในฐานะของ ผู้จัดการทีมแอสตันวิลล่านะครับ ทีมเยือนทีมคู่แข่งที่จะมาเยือนแอนฟิลด์สี่ทุ่มวันเสาร์นี้นะครับ อ่ะวันนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องของ การแถลงข่าวของเจเกนคล็อปพูดถึงเจอราร์ดแล้วก็มีความพร้อมของนักเตะนิดหน่อยนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์นะฮะวันเสาร์นี้สี่ทุ่มนะครับ ซึ่งตอนนี้แขนเขินเนี่ยโอเคดีขึ้นนะครับก็ไม่ขัดไม่ชาไม่ปวดนะฮะก็พักไปเลยนะฮะช่วงนี้ไม่ค่อยได้ใช้แขนเท่าไหร่พักผ่อนบ้างไปเที่ยวบ้างเรียกว่า ทำงานให้น้อยลงนะฮะแล้วก็ ออกกำลังกายบ้างอะไรบ้างเงี้ยออกก็รู้สึกดีขึ้นดีขึ้นนะเดี๋ยวเจอกันนะครับในไลฟ์วันเสาร์นี้โอเค ปะไปดู คำแถลงของเจเกนคล็อปเลยนะครับ คือมันมีคำพูดของสตีเวนเจอราร์ดนะซึ่งผู้สื่อข่าวถามถึงเรื่องนี้ก่อนเลยนะครับ เอ่อเจอราร์ดจะไปเยือนแอนฟิลด์เจอราร์ดรู้สึกอย่างไรผู้สื่อข่าวเคยถามเจอราร์ดบอกว่าผมไม่ได้รู้สึกอะไรผมไม่ได้คิดถึงอะไร ที่แอนฟิลด์ นะครับ ผมแค่อยากจะพาทีมไปเอาชนะที่นั่น นะฮะ เอ่ออยากจะไปเล่นให้เต็มที่นะครับให้ลิเวอร์พูลได้เจอความยากลำบากที่สุดเท่าที่จะทำได้ นะครับ ถ้าเป็นผมนะฮะ อันนี้ไม่ต้องไปถามคล็อปก่อนที่คล็อปจะพูดฟังผมพูดก่อนก็ได้นะ เป็นความรู้สึกผมผมว่า ด้วยการที่เขาเป็นบอสของวิลล่าเนี่ย มันต้องอย่างเงี้ย นะครับเพราะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าความเป็นลิเวอร์พูลในตัวของสตีเวนเจอราร์ดมันไม่มันไม่มีเสื่อมคลายไปไหนเพราะเขาเป็น เป็นเป็นไอคอน เป็นเป็นลิเวอร์พูลอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ คือง่ายๆเนี่ยฝรั่งเคยแซวว่า จะเป็นนัดหนึ่งที่สตีเวนเจอราร์ด นะฮะไม่อยากให้ลิเวอร์พูลชนะ ซึ่งตลอดมาเนี่ยสตีเวนเจอราร์ดจะเป็นคนที่มา กลับมาดูเกมอยู่ตลอดนัดชงนัดชิงก็เข้าไปร่วมเชียร์อยู่ตลอด แล้วก็ร่วมแสดงความยินดีก็เฮกันไปอยู่ตลอด นะฮะเห็นความสำเร็จของทีมนะครับ ฝรั่งแซวเป็นมีมเลยบอกว่าเนี่ยก็จะเป็นเกมแรกที่สตีเวนเจอราร์ดไม่อยากให้ลิเวอร์พูลชนะ เพราะด้วยความเป็นมืออาชีพด้วยความเป็นอะไรล่ะอาชีพของเขาเขาคือผู้จัดการทีมของคู่แข่ง ก็ต้องอยากให้ทีมตัวเองที่คุมอยู่เนี่ยคือวิลล่า ชนะเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับแล้วมันจะได้หายเคลือบแคลงสงสัย ของใครก็แล้วแต่อื่นๆลูกทีมตัวเองก็จะได้โอ้โห ลูกทีมตัวเองก็จะได้ศรัทธาในในในบอสบอกว่าเฮ้ยบอสเต็มที่เว้ย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยความเป็นผู้นำก็ต้องอย่างเงี้ยทิ้งไว้ ไอ้เรื่องความจงรักภักดีอะไรต่างๆทุกคนรู้ไม่ต้องบอกทุกคนคิด <laughs> ทุกคนรู้ดี นะฮะแต่ทิ้งไว้ก่อนตอนนี้คือคุมทีมแล้วก็ทำตามหน้าที่แล้วก็อาชีพการงาน นะใส่กันให้เต็มที่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็พูดอย่างเงี้ยก็ถูกต้องนะฮะ อ่ะโอเคแล้วคล็อปรู้สึกอะไรนะครับไปที่คล็อปคล็อปบอกว่าผมรู้ว่าเขาได้พูดว่าเขาไม่ได้คิดถึงอะไรไม่ได้รู้สึกอะไร เจอราร์ดเป็นโค้ชที่มีประสบการณ์ แต่ถ้าเขาไม่ได้คิดอะไรเกี่ยวกับความรู้สึกของเขาเมื่อเขาได้ก้าวเท้าเข้าสู่สนามเสียงดังลั่นดังสนั่น มันก็เหมือนกับตอนแรกที่ผมกลับไปที่ไมซ์ผมก็คิดแบบนี้เหมือนกัน สตีวี่ ตอนมีเพื่อน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สตีวี่มีเพื่อน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ทำงานที่สโมสรลิเวอร์พูล ส่วนอีก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือคนที่ยังไม่รู้จักกับเขา เขาสามารถถาม คำแนะนำจากผมได้ตลอดนะ แต่ตอนนี้เขาคงไม่ต้องการมัน ตอนนี้ผมไม่ได้คิดอะไรเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผมไม่ได้คิดมาก่อนว่าเขาจะมาอยู่ในระดับนี้ได้เร็วขนาดนี้ เขาเน่ะพร้อมสำหรับสิ่งทุกอย่าง มันไม่ง่ายเลยสำหรับผู้เล่นระดับโลกคนหนึ่งที่จะกลายเป็นเป็นผู้จัดการทีมที่โดดเด่น แต่มันเป็นไปได้เสมอสำหรับสตีวี และเขาเองก็มีทักษะเหล่านั้น พวกเราทุกคนเป็นมืออาชีพ เราจะทำทุกอย่างที่เรามี สตีวีจะได้รับการต้อนรับที่ดีที่สุดเพราะเขาสมควรได้รับ แต่ในช่วง เก้าสิบห้า นาที เราทุกคนเราต้องการที่ทุกคนอยู่ข้างหลังเราเรียกว่าให้แฟนๆให้กองเชียร์ทุกคนหนุนหลังเป็น backup เชียร์เรา อยู่กับเรานะฮะ และมีการพูดถึงเจอราร์ด จะได้คุมทีมหรือไม่ เขาบอกว่า มันจะเกิดขึ้น แต่มันต้องถูกที่ถูกเวลา ดูอย่างแฟรงค์แลมพาร์ดที่เชลซี แต่ทิ้งท้ายอย่างนี้ไม่ค่อยสวย <laughs> เพราะเพราะแฟรงค์จบไม่สวยนะ นะฮะ นั่นแหละ คือตำนานลูกหม้อไอคอนต่างๆแล้วก็มาทางสายผู้จัดการทีมมันต้องมีวันหนึ่งต้องมาบรรจบกันแต่เมื่อไหร่แค่นั้นเองนะครับอ่ะไปความพร้อมนักเตะนิดนึงเรื่องของอาการบาดเจ็บ นะฮะสำคัญนะครับเดียโก้โจต้าเขาบอกว่ามีปัญหานิดหน่อยนะ ตั้งแต่เกมกับวูฟนะครับและตอนนี้ที่ผ่านมาหนึ่งสัปดาห์เนี่ยโจต้าไม่ได้ซ้อมมาเลยตลอดสัปดาห์แต่เพิ่งเริ่มซ้อมได้ในวันนี้เขาบอกว่าแต่ โอริกี้ตอนนี้สบายดี คือทางเลือกอย่างโอริกี้ตอนนี้ ฟิตมากทุกสิ่งทุกอย่างดีมากนะครับโอ้โหแล้วก็ยิงต่อเนื่องเลยนะแม่ไม่ธรรมดานะโอริกี้ผมว่าจะคุยถึงโอริกี้เหมือนกันแหมยังไม่มีโอกาสเนาะ ส่วนนัทฟิลิปนะฮะน้องนัทเนี่ย โหนกแก้มแตก ในการปะทะกันกับสลาตันอิบราฮิโมวิชนะในแชมเปี้ยนลีกตอนนี้น้องนัทต้องพักหนึ่งเดือนนะครับนี่คือ เรื่องของอาการบาดเจ็บเพิ่มนะครับส่วนของเราเนี่ยผมไปดูใน เพจของ Liverpool Echo นะฮะบ๊อบบี้กลับมาแล้วครับบ๊อบบี้กลับมาซ้อมได้ นี่ ก็น่าจะสบายอกสบายใจนะฮะ บ๊อบบี้มาแล้ว และทุกคนทุกคนก็กลับมาซ้อมได้นะครับ ก็ก็โอเคนะฮะช่วงที่บอลชุกๆนะโปรแกรมชุกๆเนี่ยช่วงปลายปีช่วง Boxing Day อะไรพวกนี้นะแต่ละคนเริ่ม return กลับมาเป็นสิ่งที่ดีเสมอนะครับอ่ะโอเค นะครับ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะในพร้อมก่อนเกมนะครับ ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านต้อนรับอาร์เซนอลวิลล่าของสตีเวนเจอราร์ดผู้มาเยือนนะครับ อ่ะผมว่าก็ดีนะ คือ การเจอกันเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะ เจอราร์ดพูดอย่างเงี้ยถูกถูกต้องละ แล้วก็ เค้นให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้ลูกทีมทำอะไรให้ออกมาดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ผมว่าเป็นสิ่งที่ดี นะครับ เราคงไม่รู้สึก ไม่รู้สึกดีใจหรอกถ้าเกิดว่า เจอราร์ดมา คุมวิลล่ามาแล้วก็เล่นเหยาะแหยะให้ลิเวอร์พูลผ่านไปได้แบบง่ายๆแล้วเราเองจะภูมิใจได้ยังไงว่า อย่างเจอราร์ดเนี่ยวันหนึ่งจะมาคุมลิคุมลิเวอร์พูล ด้วยผลงานอย่างนี้เหรอไม่เต็มที่อย่างนี้เหรอใช่ไหม เราก็ต้องภูมิใจอ่ะเพราะว่า ยี่ห้อของสตีเวนเจอราร์ดกัปตันกระดูกเหล็กหัวจิตหัวใจแข็งแกร่งเสมอเขาจะต้องพาลูกทีมของเขาแข็งแกร่งด้วย นะ วันหนึ่งแล้วเราจะไว้วางใจให้สตีเวนเจอราร์ดนำพาลิเวอร์พูลด้วย ความเหยาะแหยะอย่างนี้เหรอใช่ไหม เราเคย พูดเป็นแซวปู่รอยใช่ไหมปู่รอยก็เป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยุคหนึ่ง เวลาปู่รอยเจอลิเวอร์พูลปู่รอยก็เหมือนไม่ได้แก้เกมอะไรปล่อยให้ลิเวอร์พูลเอาชนะไปแบบง่ายๆแล้วทุกคนก็ไปล้อปู่รอยครับปู่รอยดีใจดีกับลิเวอร์พูลนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่อยากให้ใคร ที่เราคิดกับปู่รอยอย่างที่เราคิด กับสตีเวนเจอราร์ดเพราะฉะนั้นสตีเวนเจอราร์ด อันนี้ผมไม่ห่วงเลยเรื่องจิตใจเขาสามารถเค้นให้ลูกทีมเขาห้าวหาญขึ้นมาได้ นะครับเกมนี้ก็จะเป็นเกมที่วัดกันเต็มที่ผมว่าดีด้วยเต็มที่เลย นะฮะแล้วเราจะได้รู้กันไปผมเองคิดว่าในวงการกีฬาเนี่ยนะฮะ ไม่มีใครพอใจหรอกว่าที่เอาชนะคู่ต่อสู้ที่เขาออมให้ ภูมิใจไหมมันไม่ไม่ภูมิใจ นะครับสู้กันเต็มที่แล้วเราจะได้รู้ตัวเองว่าโอ้โหถ้าแพ้ก็แพ้ไปเลย อ๋อเราแพ้เพราะอะไรเราจะได้พัฒนาตัวเองไงใช่ไหมแล้วเราจะได้รู้ว่าจุดเรายืนอยู่ตรงไหนด้วยนะครับ อ่ะนี่คือเรื่องราวของ วันนี้นะฮะนะฮะสุดท้ายแล้วนะฮะใครพร้อมกว่า เจ๋งกว่าเอาง่ายๆเลยเจ๋งกว่าเก่งกว่าดีกว่านะฮะ ก็จะชนะไปนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันนะก็อยากจะเห็นเหมือนกันว่าทีมของสตีเว่น เจอราร์ด จะเป็นยังไง จะไหวไหมในเวทีพรีเมียร์ลีกนะฮะเราก็เชียร์ แอบเชียร์อยู่นิดๆหน่อยๆถ้าวันนั้นลิเวอร์พูลไม่ได้แข่ง เราก็จะแอบเทใจไปดูผลบ้างอะไรบ้างไปเชียร์บ้างนะครับก็อยากให้เฮีย เขาประสบความสำเร็จนะฮะ เขาไปเก็บเกี่ยวนะฮะแล้ววันหนึ่งเขาก็จะกลับมาพังงาดแล้วก็จะกลับมานำทัพ ลิเวอร์พูลต่อไปนะฮะในวันหนึ่งข้างหน้านะครับอ่ะเราก็ต้องดูของกันหน่อยนะนะว่าเจ๋งขนาดไหนวันนี้ขอบคุณทุกท่านด้วยนะฮะสำหรับพร้อมก่อนเกมนะครับสุดสัปดาห์นี้แล้วเดี๋ยวเจอกันนะฮะในไลฟ์แล้วก็ในคลิปอื่นๆด้วยนี่ขอบคุณทุกท่านนะฮะถูกใจ subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยแล้วก็ใน channel อื่นๆแพลตฟอร์มอื่นๆด้วยนะครับเอาให้ครบเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับ ลึกๆเน้นๆ คอบอล X